มาแล้วครับผม ulti ใหม่ขั้นสุดยอดของคิงกายหงิดคิงเอ็น เจ ว้า วันนี้มาถึงจนได้นะครับ วันที่เสื้อสีดำของคิงเข้า มันมาอีกแล้วนะครับ วันที่ผมต้องเสียตังค์เมื่อไม่กี่วันก่อนผมเพิ่งสุ่มหาคิงเพื่อที่จะอัพคิงขึ้นเป็น 5 ดาว วันนี้ผมต้องสุ่มหาเสื้อสีดำของคิงโอ้โห ให้ผมพักบ้าง เสียตังค์รัวๆไหนดูซิอัปเกรด ulti จะเท่ขึ้นแค่ไหน
仕方のない。
คิงเอนจินฮึบหยิบโทรโข่งขึ้นมาโอ้ เฮ้ยก็อลังการขึ้นเยอะอยู่นะ ยังไงของมันก็ต้องมีว่ะทุกคน วันนี้เราก็จะมาสุ่มหาเสื้อสีดำของคิงเพื่อที่จะอัพ ulti ของคิงกันนะครับ แม้ว่าผมจะเพิ่งปั้นคิงได้ไม่กี่วัน แต่ในเมื่อผมลงมือปั้นแล้ว ก็ต้องไปให้สุดนะครับ เพราะงั้นวันนี้เราจะมาสุ่มหาเสื้อสีดำของคิง2ตัวนะครับ เราจะอัปเกรด2ขั้นไปเลยนะครับ ตัวเดียวไม่พอสำหรับกายหงิดต้องเอา2ตัวเลยนะครับไปทั้งทีต้องไปให้สุดครับผม ตั๋วดำสุ่มอาวุธ 61 ใบก็คงไม่พอนะครับ จัดมาครับ อีก 79 ใบ 1,738 แบงค์ มูลค่าเท่ากับ 17,380 เพชร จัดไปเลยครับ ไม่ต้องสน ต้องไปให้สุดระดับกายหงิด Channel มาครับ 140 ใบ ถ้าพร้อมที่จะเกลือ พูดเป็นลาง ถ้าพร้อมที่จะสุ่มแล้วก็ เดี๋ยวลุยกันเลยครับ มาครับ เราจะสุ่มแบบรัวๆเลยนะครับคุณผู้ชม ลุยครับ มา เอ้ยได้เศษเสื้อคิงมา3เศษนะครับ ต้องมี50เศษนะ ถึงจะผสมเป็นเสื้อคิง1ตัวได้ ไปต่อครับผม มาโฮเหมือนจะได้น้อยลง ลุยต่อไปไม่หยุดพัก มันดีตรงที่มันได้เศษอุปกรณ์สีส้มนะครับเนี่ยทุกคน เราจะได้ไปลุ้นของส้มกันต่อนะฮะ แต่ตอนนี้โฟกัสที่เสื้อสีดำของคิงก่อนนะครับ ลุยครับ สุ่มรัวๆแบบต่อเนื่อง ไปต่อครับผม เครื่องพ่นไฟเล็กกับไอชุดราชาน่านฟ้าเนี่ยคือแบบโนโยดมากนะฮะ สุ่มต่อครับผม เสื้อคิงจ๋ามาหาพ่อหน่อยเร็ว ไปครับ ฮึบได้เศษเดียว มี14เศษแล้วนะครับตอนนี้ขาดอีก36เศษ อันนี้สุ่มรอบที่8จะได้การันตี1ตัวปึ๊บว้าว มาครับ สุ่มครบ8รอบ ก็จะได้การันตีเสื้อคิงนะครับ เสื้อสีดำของคิงหล่อเท่ รับเลยครับ นี่ได้มาแล้วตัวหนึ่งการันตีครับผม ตัวนี้มันการันตีให้เนาะ เพราะว่าเราสุ่ม10ครั้งครบ8รอบ แต่อย่างที่ผมบอกครับทุกคน แม้ผมจะเพิ่งปั้นคิงได้ไม่กี่วัน แต่ในเมื่อผมลงมือปั้นแล้วอ่ะ ต้องไปให้สุดครับขออีกตัว ขอเสื้อคิงอีกตัว นี่ได้ของดีๆด้วยนะฮะ ระหว่างทางรับมาเลยครับ อันนี้แจ่มมาก ปึ๊บ นี่ฮะ ของทีเด็ดเลยอันเนี้ย เอาไปอัพพลังทีนี่พุ่งกระฉูดเลยนะฮะ อันนี้โนโยด อันนี้ก็เด็ดอยู่ครับผม เอาไปอัพดาวม่วง ไปต่อครับ กด reset มาหาพ่อเร็ว เสื้อคิงอีกตัว คิงบอกพี่ขี้เกียจซัก ขอซื้อตัวใหม่เลยละกัน 2เศษ โอเคขาดอีก33เศษ กดอย่างต่อเนื่องไม่ต้องหยุดพัก สวยสวยสวยไปครับ ไปต่อครับ ไปให้สุด แล้วหยุดที่ขายรถจากนั้นก็ขายบ้านต่อ หลอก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 ยังไม่รีบขาย เกินไปนะครับ เติมเกมถึงขนาดต้องขายนู่นขายนี่ มาครับ มาหรือยังฮึบ นี่การันตีอีกแล้วนะครับเอาไปแลกเศษเสื้อคิงได้จะได้ผสมกันเป็นเสื้อคิง2ตัวนะฮะรับให้หมดอันนี้ของเด็ดอีกแล้วเศษซอมบี้แมนซอมบี้ผม5ดาวแล้วดิถึงเวลาตีบวกเสื้อสีดำของคิงแล้ว เนี่ยนี่ก็เป็น skin ชุดว่ายน้ำของซอมบี้แมนหล่อเท่นะฮะแต่พอดีไม่ได้ทำคลิปรีวิวนะครับตัวโคตรสิ้นเลยนะครับซอมบี้แมนเรานี่ฮะของการันตีที่เพิ่งได้มาตอนที่สุ่มหาเสื้อคิง10ครั้งรอบที่16ปึ๊บ ใช้แค่20อันพอปั๊บเศษเสื้อของคิงเรามีอยู่แล้ว30อันก็แลกไป20เศษจะได้เป็น50เศษพอดีแล้วก็กดผสานเลยครับรวมจิ๊กซอว์กันเป็นเสื้อคิงอีกตัวเท่ากับว่าตอนนี้ผมมีเสื้อคิงถึง2ตัวแล้วนะครับสุดเกินสุดเกินอันนี้ก็เศษอุปกรณ์นะครับที่เราเพิ่งสุ่มได้มาเมื่อกี้นะเดี๋ยวเริ่มจากสีม่วงกันก่อนปึ๊บกางเกงนักดาบโจมตีเลือดโนโยดรองเท้ามาเฟียป้องกันกากโอ้โห เสื้อมัธยมโอ้โหเอ้ยออฟสวยอยู่ออฟสวยอยู่แต่พอดีเสื้อมัธยมผมมีสีส้มนะสีม่วงก็เฉยๆนะเฮ้ยโจมตีความเร็วแต่มันหมดยุค speed ไปแล้วว่ะแต่นักบวช กางเกงปลาเถื่อนโอ้โหเลือดเน้นๆเฮ้ยสวยอยู่ไปใส่ซิลเวอร์แฟงได้ไหนของส้มเอาให้ผมเชื่อใจก่อนไปตีบวกเสื้อคิงดิพะชุบ อะ โอ้โหเพิ่งบ่นไปว่า meta speed มันจบไปแล้วเอาเซต speed มาให้ผมเลยนะครับเซตนักบวชโอ้โหป้องกันความเร็ว กระจอกมาฮะเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาถึงเวลาตีบวกเองแล้วอัปเกรดเองและก่อนที่เราจะไปตีบวกเสื้อของคิงเรามาอัพคิงเป็นกรอบแดงกันก่อนนะครับอันนี้ก็เป็นกรอบแดงตัวแรกของ ID ผมเลยนะครับตอนแรกผมกะจะทำให้อะตอมิกก่อนนะฮะแต่ในเมื่อผมรู้ว่าเสื้อคิงจะเข้าวันนี้ผมก็เลยลัดคิงมาอัพก่อนอะตอมิกนะครับให้เป็นกรอบแดงก่อนเนาะตัวต่อไปก็คาดว่าจะเป็นอะตอมิกต่อเลยนะครับกรอบแดงตัวที่2ไปครับกรอบแดงตัวแรกกายหงิดคิงโอ้โหพลังบวก 41,000 โคตรโหดกรอบแดงตัวแรกของผมครับทุกคน ไม่ต้องน้อยใจนะอะตอมิกนี่โคตรเท่โคตรอลังการจานเจก็มีกรอบแดง 2 3 4 ตัวแล้วนะฮะแต่ก็นั่นแหละครับ ID ใหม่เขาโหดตอนนี้เราก็ต้องเป็นผู้ตามไปก่อนนะครับจริงๆแล้วผมเอาคิงขึ้นกรอบแดงได้ตั้งแต่เมื่อคืนแล้วนะครับแต่ผมเก็บไว้อัพตอนอัดคลิปโชว์เพื่อนๆนะครับเพราะผมอ่านจากหลายๆคอมเมนต์ผมเห็นเพื่อนๆบางคนเห็นผมเล่นแล้วก็รู้สึกอินไปกับผมเพราะงั้นเวลาที่ผมจะอัพอะไรสุดๆผมก็จะพยายามอัดคลิปให้เพื่อนๆได้ดูกันนะครับจะได้รู้สึกแบบว่าเอ้ยเราอัปเกรดไปด้วยกันเราโตไปด้วยกันอะไรประมาณนี้นะฮะฟินๆกันไปโอเคปะถึงเวลาตีบวกเสื้อสีดำของคิงแล้วนะครับนี่ฮะการที่อัพเสื้อของคิงไป3ดาวเนี่ยมันจะอัปเกรด ulti ของคิง King Engine นะครับนอกจากมันจะหยิบโทรโข่งขึ้นมาใช้แล้วเนี่ยมันยังทำให้ฮิวเพื่อนในทีมแรงขึ้นมาเป็น 65% จาก 50% นะครับก็ถือว่าดีขึ้นเยอะนะครับแล้วก็พลังโจมตีเพิ่มขึ้นด้วยนะเพราะเราขึ้นเป็น3ดาวเพิ่มมา 10% จัดเลยครับตีบวก3ดาวโอ้โหพลังเพิ่มมาอีก 21,000 นี่นะฮะ ulti คิงเราอัปเกรดแล้วจริงๆแล้ว4ดาวเนี่ยมันไม่ได้จำเป็นมากครับเพราะว่า ulti เราอัปเกรดไปแล้วไงแต่ในเมื่อผมเริ่มปั้นแล้วก็ต้องไปให้สุดครับทุกคนพลังโจมตี 10% ผมก็เอาจัดมาเลยครับพลังบวกอีก 21,000 นะครับโอ้โหพุ่งปุดปาดปุดปี๊ดโอ้ คิงพลัง 1,640,000 แล้วนะครับนี่ขนาดเพิ่งปั้นได้ไม่กี่วันเองนะเนี่ยกรอบแดงหล่อๆด้วยครับรอก่อนนะอะตอมิกเดี๋ยวนายเป็นตัวต่อไปไม่ต้องน้อยใจ <gasps> พลังโจมตีคิงผม 38,000 แล้วนี่เพิ่งปั้นจริงเหรอครับนี่ เดี๋ยวก่อนที่เราจะไปรีวิว ulti ใหม่ของคิงเดี๋ยวเรามาใช้ item ชิ้นนี้กันก่อนครับนี่นะฮะจำได้ไหมครับที่เราเพิ่งสุ่มได้มาจากตอนที่สุ่มหาเสื้อคิงเดี๋ยวใช้โชว์เลยครับเพื่อที่จะพลังไปพร้อมๆกันนะครับใช้3อันนะครับแลกคออัจฉริยะของจักรพรรดิเด็กจำได้ผมขาด3ชิ้นกดไปปุ๊บที่ผมบอกไปตอนต้นคลิปนะครับว่ากล่องนี้มันอัพพลังได้เยอะมากเดี๋ยวมาดูกันฮะอัพได้เยอะจริงไม่ได้โม้ครับผม มานี่เข้าไปที่ห้องวิจัย อัปเกรดเลยฮะที่เพิ่งสุ่มมาอันนี้ครับผมดูพลังผมบวกนะครับปั๊บโห 7,168 ยังไม่จบครับยังเหลืออีกขั้นหนึ่งขาดแผ่นสีม่วงอีก2อัน มีพอดีมีพอดีทุกคนอันแรกไป เอากลับไปใหม่ครับกลับไปใหม่ครับโอเคปุ๊บ599นี่น้ำจิ้มอันนี้แหละครับของจริงทะลวงเป็นเลเวล9ปุ๊บปั๊บโอ้โหพลังบวกมา 52,000 นะทุกคนโคตรเยอะเยอะจัดบอกเลยว่าเยอะจัดพลังรวมเราก็ขึ้นมา 9,349,000 แล้วนะครับนี่ผมบอกเลยนะครับว่าถ้าจานเจยังเล่น ID เก่าอยู่นะผมขิงจานจนจานร้องไห้แน่นอนฮะแต่ตอนนี้ยังขิงไม่ได้ครับเพราะว่าป่านนี้ ID ใหม่อาจารย์น่าจะพลังล่อไป12กว่าล้านแล้วมั้งผมว่าตอนนี้เราเป็นผู้ตามอยู่ครับ ต้องกัดฟันไปก่อนครับ เราจะมารีวิว ulti ใหม่ของคิงใน arena หรือว่าลานประลองกันนะครับแต่ก่อนอื่นผมขอบ่นสักหน่อยนะครับทุกคนเพื่อนๆดูนี่ดีครับประวัติการต่อสู้ของผมลงโจกเลยไม่มีใครมาตีผมเลยคือแบบผมเหงามากๆครับทุกคนดูดิเพื่อนๆในเซิร์ฟปล่อยให้น้องกายหงิดยืนอยู่อย่างเหงาๆและเดียวดายอยู่อันดับหนึ่ง <laughs> ขิงเกินมาครับเดี๋ยวเรามาทดลองกันนะครับถึงเวลาที่จะทดสอบ ulti ใหม่ของคิงแล้วนะครับเบื่อก่อนแล้วครับกระสอบทรายชั้นยอดของผมเปลี่ยนบ้างครับคลิปที่แล้วก็เพิ่ง test กับอันดับ3ไปงั้นเอา ขวาสุดมั่งละกันนายคือผู้โชคดีของวันนี้ไอ้จักรพรรดิเด็กถึงพวกนายจะไม่ตีเราแต่เราจะตีพวกนายเองมาครับ ฮึบเดี๋ยวผมขอปรับความเร็วการต่อสู้ให้เหลือคูณหนึ่งนะครับจะได้เห็น ulti ใหม่ของคิงกันแบบชัดๆนะฮะอีกฝั่งเปิดไปด้วยพายุนรกจากฟูบุกิครับผมตุ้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 มโอ้ยลมเย็นสดชื่นจังเลยนี่พายุนรกหรือว่าลมหายใจของตีมี่กันแน่ครับเนี่ยเฮ้ย มาสยบมารจากนักหวานใส่คิงผมคิงผมจะได้ ulti ไหมครับเนี่ยเอ้าเลือดแทบไม่ลดเลยนี่ว่าเอาไปก่อนเลยครับน้ำจิ้มจากกายหงิดเป็นอาวุธจากพัฒนายครับผมรับไป มาฮะบอลทองเขาโต้กลับมาด้วยบอลทองระเบิดเรียกอุ้ย1.4 ล้านเจ็บอยู่นะเจ็บอยู่นะอันนี้เจ็บอยู่นะมาแล้วครับผม ulti ใหม่ขั้นสุดยอดของคิงกายหงิดคิงเอ็น เจนว้าว ว้าว6.3 ล้านทุกคนนี่ขนาด turn แรกนะครับโคตรแรงโคตรแรงโคตรแรงเลยคิงเอนจินกายหงิดอย่างแรงเลยนี่เพิ่งบัตได้ไม่กี่วันจริงไหมครับเนี่ยมาแล้วครับสมานแขนจากกายหงิดใส่ด้วงครับผมปัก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 เปรี้ยงเฮ้ยความเร็วปกติก่อนละกันจะได้ไม่เสียเวลาคือผมงงมากเลยทุกคนนั่น turn แรกนะครับ turn แรก6.3 ล้านมาทุกคนโอ้โหอึ้งอึ้งคิงเอนจินยังไม่ต้องถึง turn 2อีกฝั่งก็น่าจะร่วงหมดแล้วนะครับทุกคนแย่แล้วโอ้โห เหลือพี่ดักชายคนเดียวนะครับเพราะว่าติดไม่ยอดท้อนะครับเขาเป็นอมตะ1 turn นะโอ้โหจบแล้วอีกฝั่ง summon แคนกลับมาซอมบี้ผมนะครับทีมผมยังเลือดเต็มเกือบทั้งทีมอยู่เลยครับมาแล้วครับ King Engine รอบ2โอ้ King Engine 1.7 ล้าน คือแบบว่าถ้าเกิดอีกฝั่งอยู่กันครบนี่น่าจะแรงน่าดูเลยนะครับเพราะว่า King Engine รอบที่ 2 มันจะมีลูกไฟเยอะกว่าอย่างที่ผมเคยอธิบายไปในคลิปที่แล้วมันจะแรงมากๆเลยนะครับทุกคนแต่อีกฝั่งยืนไม่ไหวอ่ะ ulti ทีฮิวเพื่อนคนละ 400,000 รวมทั้งทีมฮิวไป2,400,000ครับทุกคนอันนี้ก่อนจะอัพนะครับตอนที่ยังไม่มีโทรโข่งนะฮะเปรี้ยงฮิวให้เพื่อนประมาณคนละ 270,000 นะครับถือว่าคุ้มค่ามากนะครับสำหรับทีมยื้อนะฮะ ulti ใหม่ของคิงอัปเกรดมาก็เห็นผลชัดอยู่นะครับทั้งแรงขึ้นเพราะคิงผมโจมตีแรงขึ้นมา 20% จากการตีบวกเสื้อคิงขึ้นมา 2 ขั้นแล้วก็ฮิวแรงขึ้นอย่างเห็นได้ชัดนะครับก็ประมาณนี้นะครับกับการตีบวกเสื้อคิง 2 ขั้นในวันนี้ของกายหงิดหวังว่าเพื่อนจะชอบ ulti ใหม่ของคิงกันนะครับก็เอาเรื่องอยู่นะฮะนี่ผมก็เอาโทรโข่งมาใช้ด้วยนะครับเพิ่มความเท่เท่ขึ้นป่าวะ และตอนนี้พลังของผมก็ขึ้นมาได้เพียงแค่ 9,340,000 สายของผมไปเสิร์ฟมาแล้วครับ ID ใหม่ของจานเจตอนนี้ทะยานขึ้นไป 12 ล้านแล้วทุกคนยังคงต่างกันถึง 2 ล้านเกือบ 3 ล้านเหมือนเดิมนะครับแต่นี่แหละครับมันคือความท้าทายอย่างที่ผมเคยบอกตามๆอย่างเงี้ยชอบจานเจครับแม้ว่าตอนนี้คุณจะนำผมอยู่ก็อย่าเพิ่งชะล่าใจไปนะครับมิเช่นนั้น คุณอาจจะโดน King Engine ว่ะ ของผมจนหน้าหงายรอบ2ก็ได้นะ
I come and go like a rah rah round. They don't want the to be going nah nah nah. I'm coming back with the money in the bag. The rubies in my lap, yeah, I'm running for the cash. I come and go like a round round round. Putting in the work like I'm.